ครับสวัสดีครับเพื่อนๆใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญกระไลทองนะครับ เหรียญนี้นะเป็นเหรียญพระครูสอนนะครับ ของวัดท่าแคนะเหรียญนี้จะสร้างปี36นะ ก็เป็นกระไลทองสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ถือว่าสภาพสวยเดิมแท้ดูง่ายนะก็นำให้เพื่อนๆศึกษากันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาลงกล้องดูรายละเอียดความลึกคมชัดนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราดูภาพรวมนะครับเห็นไหมจะมีความตึงนะผิวเนี่ยตึงเห็นไหมครับกระไลทองก็ตรงยุคนะตรงอายุพระนะครับปี36จริง แบบนี้ก็จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วเราก็มาลงกล้องนะครับลงกล้องเนี่ยเราก็ดูรายละเอียดนะครับการขึ้นตัวหนังสือต่างๆนะเห็นไหมพระครูสอนขึ้นลึกคมชัดดีนะครับ การแกะรายละเอียดพวกเม็ดไข่ปลาต่างๆนะครับรอบๆเหรียญเห็นไหม ขึ้นเป็นเม็ดเป็นสันเป็นแท่งนะ เป็นเม็ดกลมๆนะแบบนี้ เรียงตัวเป็นระเบียบนะครับไม่ติดกันไม่เป็นพื้น แบบนี้โอกาสแท้สูงมากนะ ก็ค่อยๆพิจารณาครับเพื่อนๆนะครับว่าธรรมชาติของกระไลทองเนี่ยมันมีธรรมชาติของมันอยู่นะสำหรับผิวพระนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆศึกษาอย่างที่ผมบอกไปนะไม่ต้องรีบนะครับในการเช่าหาพระแต่ละครั้งเนี่ยเราดูหน้าหลังขอบข้างเนี่ยดูให้เกิน 100% นะยิ่งดีความมั่นใจของเราเนี่ยในการเช่าหาแต่ละครั้งเราต้องมั่นใจนะถ้าเราแบบ ทำไมมันเหมือน มันอีกน้อยอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆค่อนข้างอันตรายละเพื่อนๆควรพิจารณาแบบดูง่ายๆพระแท้ต้องดูง่ายเพื่อนๆคิดว่าอย่างนี้ ถ้าเรามีติดตรงไหนเนี่ยเราอยากเข้าข้างนะครับว่าพระที่เราถือเนี่ยแท้นะครับ ก็คือถ้าเราดูแล้วไม่มั่นใจเนี่ยพระองค์นั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเก๋สูงมากนะสำหรับผมนะครับในการเช่าหาเนี่ยคือเพื่อนๆต้อง มีความมั่นใจนั้นในการเช่าหาแต่ละครั้งเนี่ย ควรแท้ 100% ของเพื่อนๆเลยดีกว่านะครับ คือเราจะจ่ายตังค์แต่ละครั้งเนี่ยเราเนี่ยต้องดูแท้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราก็ดูแล้วยังติดๆเนี่ยแต่ก็เสี่ยงวัดดวงเช่ามาเนี่ยอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าการเช่าหาแต่ละครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพื่อนๆแต่ละท่านนะว่าเพื่อนๆจะเช่าหาไปกันในทิศทางไหนนะครับแต่ถ้าเป็นผมแนะนำก็เพื่อนๆควรดูให้เพื่อนๆมีความมั่นใจมากที่สุดในการเช่าแต่ละครั้งนะครับอย่างเช่นเหรียญเนี้ยเขามีธรรมชาติที่ดีมากนะ ผิวเหรียญความสวยในครบครันนะครับเป็นอายุพระปี36จริงนะขอบปิ้นเห็นไหม หูเหรียญปิ้นด้วยนะครับ การแกะฟอนต์อะไรเนี่ยผิวเหรียญตึงคมชัดก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ว่า ธรรมชาติแท้ดูง่ายนะของกระไลทองปี36นะครับ ถ้าเรามีเหรียญนี้ดูก็ถือว่า สามารถนำมาศึกษาได้ไม่มากก็น้อยนะครับของพระปี36นะไม่ว่าจะเป็นผิวก็ดีนะครับความตึงคมชัดก็ดีนะธรรมชาติ การแกะต่างๆนะครับใช้ดูได้หมดนะแบบเนี้ย แล้วก็พวกบ้ารองยันต่างๆนะครับก็สามารถใช้ดูได้อีกนะแต่ว่าเรื่องบ้ารองยันเดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยพระแท้เนี่ยเราก็มีผิวพระดูธรรมชาติพระดูความตึงดูการขึ้นตัวหนังสือเนี่ยก็ สุดยอดแล้วให้เราศึกษาประมาณนี้นะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยต้องมีความลึกคมชัดนะครับส่วนเรื่องขอบตัดเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับในการเช่าหาเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีจำนวนเยอะการสร้างเยอะเนี่ยตัวตัดก็หลายตัวตัดได้นะอันนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละองค์ แต่ละพิมพ์พระแล้วก็แต่ละรุ่นนะของพระองค์นั้นๆนะครับ นี่ครับอย่างเช่นองค์เนี้ยขอบตัดเนี่ย ก็เป็นเคลือบๆเมื่อมๆที่เพื่อนๆเห็นนะครับที่การตัดไม่คมชัดเนื่องจากเขาเป็นกระไหลทองชุบนิกเกิลอย่างที่บอกไปนะก็จินตนาการว่ามันมีอะไรชุบอยู่เนี่ยชุบที่ผิวอยู่ทำให้เราเห็นพวกฟันตัดไม่คมชัดเท่าทองแดงไปเปื่อยเลยครับอันนี้เป็นทองแดงชุบนิกเกิลเราทำกระไหลทองนะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบหนึ่งอย่างเหมือนกันนะในการพัฒนาการ ทำผิวกระไหลนะครับแบบนี้เห็นไหมตัวตัดอันนี้ก็เราจะเห็นนะว่าก็มีการตัดที่ฉีกขาดไม่เต็มใบเหมือนกันนะก็เป็นผิวมะละมะละที่เราใช้ในการดูนั่นแหละแต่ว่าอันนี้แค่เป็นอาการทำผิวกระไหลทองแบบนี้ทำให้เราเห็นไอ้มะละมะละอะไรพวกนี้ไม่คมชัด เพราะว่ามีอะไรเคลือบๆอยู่นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญพระครูสอนนะปี36นะครับของวัดท่าแคนะอันนี้ก็สวยงาม เงาวับเลยนะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ